ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จานแว้งงอนทัวร์พามา สวนไผ่ครับของน้องมีโชคแล้ววันนี้เนาะเราก็จะพามาเยี่ยมเยียน น้องเอ๋ยกับไอ้เจ้าวิเตอร์เนี่ยนะมันกำลังเล่นอะไรกันอยู่ <laughs> แล้วเราจะพาชมบริเวณนะครับพาดูว่ามีโชคอยู่ไงครับบัวเขาอยู่ไงช่วงนี้เนาะ ครับผมก็ไปชมกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อง ปีเตอร์ น้องเอ๋ย อ้าวแล้วไอ้ข้างหลังมันทำไมมันโล่งๆอย่างนี้ล่ะ เออ
มันเปียก
ทำไมมันโล่งๆกันล่ะมันเปียก ทำไมมันเปียกอ่ะ
ฝนตก
ฝนตกมันเลยเปียก แล้วไอ้วัวควายเจ้ามันไปทางไหนกันหมดแล้วนี่
เข้าคอกหมด
เข้าคอกหมดแล้วคอกตรงไหนอ่ะ
อยู่นั่น
อ๋อนี่ย้ายคอกบ่เนี่ย
ใช่
อ๋อคอกตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วฝนตกบ่อยต้องย้ายใช่ไหม
ใช่
ไปพาไปดูคอกใหม่หน่อยแล้ว
อืม
เอ้ย ไม่ต้องมาหมุนมาแมว เปิดพ่อ จะขอตั้งแต่วันนี้ เข้ามาเลย
ผมว่าหมดแล้ว
เอาเดี๋ยว เข้าทางไหนนี่
ทางนี้ก็ได้
ก็ได้
ทางนี้มันค่อยไม่
อ๋อแสดงว่าต้องมุดเข้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
โอ้นี่จะให้ลุงมุดเข้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันเข้ามัน
มุดก็มุด อ๋อมุดเข้าเลยนะ
นั่นไงน้องมีโชค
มุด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  มุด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 
ต้องมุดสองได้นะ
แสดงว่าเราไม่ได้เปิดประตูเรามุดเข้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มุดเข้ามุดเข้า ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ยพาลุงเข้ามาคอกเนี่ย ปลอดภัยนะ
ใช่
ปลอดภัยปลอดภัย พวกเจ้าก็ปีนแล้วบ่เนี่ย โอ้ท่านผู้ชมยังไงมีโชคโอ้มันอยู่ที่ใหม่ โอ้นี่แม่ใบหยกมันอยู่ที่ใหม่นี่วันนี้โอ้เนาะ
แล้วก็ไอตัวนี้ด้วย
โอ้ ข้างล่างเป็นแกบเลยนะครับนี่ข้างล่างเป็นแกบด้วยนี่
เอามาเทใส่เมื่อวานนี้
โอ้มีโชคมาเด้มาเนี่ยมาเนี่ยเจ้ามานี่เลย
มานี่
มีโชคมาเนี่ย มานี่เลยมีโชคมานี่เลย
ไป
แต่ทำไมไม่มาเลยฮะ
ไม่รู้
ทำไมไม่มา
เขาไม่มา
โอ้นี่มันตัวโตมากนะ ดูเขามันเนี่ย ดูเขามันดูเขามันน่ะตัวโตเบ้อเร่อเลยอ๋อ นั่นนะระวังระวังระวัง อ๋อ ปีนไปปีนมานะเป็นชนีน้อยเราพวกเจ้าเนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้หญ้าหวานบ่เฮ้ย
ไม่อันนี้มันเป็นหญ้าใบเตย
ไม่ใช่
หญ้าใบเตย
ยาดีเต
ใบเตย
หญ้าใบเป
จ้ะ
อ๋อมันมีหญ้าใบเปเนาะ
ทำไมหนูไม่กิน อีกแล้ว
กินแล้วครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเจ้ามีโชคนะครับ
งานนี้มันเล่นมด
โอ้ผมไอเขามันยาวแล้วเนี่ย เขามันยาวเยอะแล้วนั่นเนี่ย
แต่เขามันไม่เท่ากัน
เขายาวแล้วนั่นน่ะ อ๋อ
ชาคู
มีโชคเขายาวแล้วเว้ย
ไว้อย่างเขาไม่
ฮะ
ทำไมเจ้าชาคูไม่มา
ชอบจัง
สาวคู่น้อยวะน่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสาวคู่น้อยไม่มีไอตุ๊
ชาคูแล้วก็เจ้ แหลม
เจ้าแหลมไอตัวดำในแหลมใช่ไหม
ใช่เจ้าหมูป่า
ตัวดำในแหลมไอตัวนุ่งนุ่นไปแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
มันเพิ่งโดนไฟเหยียบมาตอนลุงแหวงยังไม่มา
อ๋อโดนควายเหยียบ
ใช่เจ้าแหลมดู
ควายมันตัวไหนไปเหยียบไอหมูน้อยเนี่ยเนาะ
ควายอยู่คอกนู้น
ควายคอกนู้นเหยียบบอก
ของคุณตา อ่ะ โอ้ก็ไม่ไปแล้ว มานี่มานี่
หนักไป มีเจอตัวน้อยก็จิ๋วหิว
ทำไมลุงแหวงไม่เข้ามา ก็เขาอีกเขาอีก โอ๊ยเถอะ ไป
ไอ้น้องเอ๋ยพ่อเจ้าอูฐทำไมอ่ะ
จุดไม่ให้ยุงมากัด
อ๋ออูฐไล่ยุงบ่ มาเป็นควรมันจะได้ไล่ยุงเนาะ ยุงมันเยอะ
แต่
นี่ก็ต้องไล่ยุงนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าบ้านนอกนะแล้วก็ทาง ป่าเนาะแล้วก็หนองน้ำจะมียุงนะครับนะแล้วก็ไล่ยุงให้กับ เจ้ามีโชคนะครับกับแม่ประโยคกับเพื่อนๆนะครับกับพี่ๆน้องๆเพื่อน
ขึ้นได้จะไปขึ้น
ฮะ มันยังไม่โตมั้งมิสเตอร์
มันยังไม่โต
มันเพิ่ง
ยังไม่โตยังขึ้นไม่ได้มั้ง อีกพักหนึ่งแหละอีกสักปีหนึ่งอ่ะตัวโตเลยนั่นเนี่ย จะครึ่งปีอ่ะคงจะโตกว่านี้อยู่ดูๆแล้ว
ถ้าบังมีโชคจากเดือนแล้ว
โอ้มัน5 เดือนแล้วมั้ง
แม่ขอได้มันเนี้ย แต่ไม่แซ่บเลย
ไอ้มีโชคเจ้ากี่เดือนแล้ววิเตอร์
5 เดือน
ประมาณ5 เดือนครับ
3 เดือนเหรอ
5 เดือน
ประมาณ 4-5 เดือนครับ
ตอน4-5 เดือนครับ
ว่างั้นมาเว้ย
ทุกคนว่า5 เดือน บักวดบักวดบักวดตาบักของ
โอ๊ต
ฮะ
หนู
อันนี้โอ๊ต
โอ๊ตบ่โอ๊ตมาไงโอ้มาทักทายโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต
เพิ่งได้ปีเดียว
เพิ่งได้ปีเดียวโอ้จะโอ๊ตปีเดียวมันตัวโตขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ตัวโตมากเลยโอ๊ตปีเดียว โอ๊ตท่านผู้ชม ปีเดียวนะครับนี่ โอ้แล้วไอ้วิเตอร์มันปีเดียวมันจะตัวขนาดไหนนี่ เนาะมันจะใหญ่มากเลยเนาะ ถ้าครบปีมันจะคงจะตัวใหญ่มากนะ
อันนี้มันติดหัวมือ
ในสุดมีโชคก็มาแล้วมีโชคนะมีเขาแล้วมีโชคเขา
ไม่ชอบขึ้นจับแล้ว
มีโชคเป็นเขาแล้วเนี่ยนะเขางอกแล้วมีโชคอ่ะ <laughs> ตัวโตแล้วนี่เนี่ย นี่ก็ใกล้จะครึ่งปีละเนาะ
วางใคร
4-5 เดือนใกล้จะครึ่งปีละ
บัก
แล้วทำไมมันขึ้นไปอย่างนั้นล่ะนั่น โอ้ย
ไปไหมแม่
นะครับแม่ใบหยก ส่วนนี้น้องเอ๋ยมาทำไมเนาะตรงนี้เนาะเนี่ย
ตามหาลุงแหวง
<laughs> มีโชคมีแม่ใบหยกมาดิแม่ใบหยก
สวัสดี
โอ้ยมาทักทายบ่คิดทอดบ่ อ๋อแม่ใบหยกมาทักทายแล้วท่านผู้ชมเห็นมามันก็คิดทอดเหมือนกันเนี่ย นี่มาแล้วนะ
มีโชคก็มาแล้ว
มีโชคก็มาแล้วมีโชคก็มาแล้ว โอ้มาด้วยกันเลยเว้ย
ยังไม่จบ
มีช่องสุดหล่อ
กัดมือกูอีก
มาด้วยกันเลยเว้ย
ควายบ้านไหนว่าบ่มีเขียวของเธอ
อ่ะ ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่ของฉัน
หนึ่ง
ครับตอนนี้ก็ แม่ประโยคครับก็มีโชคนะครับแล้วก็ สมาชิกในครอบครัวนะสวนไผ่ก็ได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับผม เชอะแฉะก็เลยต้องย้ายที่ใหม่ให้กับครอบครัวมีโชคเนาะมันอยู่ด้านบน
ขี่เด้อน่ะ
ไปไหมแม่
ได้
ไม่ได้หรอก แม่ก็ทำมวย
มีโชคตามทำไม ตัวอีหยัง
นี่ครับสาคูน้อยกับเจ้าแหลมนะครับผมนะ
คุยภาพไปเฮ็ดหยังนั่นนะ
ก็หาอยู่หากินของมันเนาะ
จ้าเอ๋เจ้าตัวเล็ก แกกินอะไรทำไมแกหย่ำเป็นตะแซบแท้ อุดอุดอุด อุดอุด ภาพไปใส่อะ โอ้โหห้อยกัดทั้งนั้น ใช่ปะ พี่วอกอ่ะ
ครับแล้วก็มาเยี่ยมเจ้าบัวขาวนะครับนะคือคอกเจ้าบัวขาวนะครับกับสมาชิกครอบครัว น้องเอ๋ยไหนบัวขาวเจ้าอ่ะ
อยู่นี่ในนู่น
อยู่นี่ ข้างในบอกปะไปดูบัวขาวหน่อยดิ
เดี๋ยว
เราไปเยี่ยมคอกมีโชคแล้วมาดูคอกบัวขาวมั่งเป็นไง
จะเข้าไปได้
ระวังนะ
เข้าไปได้ไหมเนี่ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ที่เข้าไปตรงไหน
นี่ไงตัวหนึ่ง
ไอ้บังกลัว ไม่ได้ต้องใส่พริก
อ๋อบัวขาวอยู่ทางนู้นบ่ โอ้มองเห็นไกลๆเพื่อนหล่ะบัวขาวอ่ะโอ้อยู่พุ่น นู่นครับท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆลึกๆคนอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูมีที่อีสาน
ขี้ตมแปดดัน
อ๋อ น้องเอ๋ยนี่ไอ้สโนน้อยป่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อสโนน้อยเรียนงาม <laughs> โอ้ยมารีอยู่นี่
เอา
น้องสโนน้อยนะท่านผู้ชมเนาะหวัดดีหวัดดีสโนเอ้ย นี่น้องสโนนะครับนะสโนน้อยเรียนงาม โน่นบัวขาวอยู่โน่นอยู่กับวิเตอร์เพิ่นไกลๆเพิ่นตาอยู่ด้านในเพิ่น
ปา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 
อันนี้เราบุกคอกครับคอกมิเตอร์ครับนะ เราบุกคอกแก้วมีโชคกับคอกของ
เจ้าบัวขาว
บัวขาว บัวขาว ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะก็เลยต้องขยับขยายครับนะ
ใช่
ให้วัวควายได้อยู่สบายขึ้นเนาะมันช่วงหน้าฝนมันเฉอะแฉะนะข้างล่าง ก็เลยต้องขึ้นมาอยู่ตรงโคกหน่อยนะครับนะผู้ชม
ตอนอีสนุกสนุก ง่ายก่อนนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ชมคอกใหม่ของเจ้ามีโชคนะครับผมแล้วก็น้องบัวขาวเนาะ ครับก็คงจะไม่มีอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาแค่นี้ครับผมนะ เราลาท่านผู้ชมละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องลุงแหวนออนทัวร์ด้วยนะครับ
ช่องลุงแหวนออนทัวร์ด้วยนะคะ
บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บาย
บ๊ายบาย
ย